ใช่
เมนูชื่อว่า
ยำเค็มบักนัด
ยำเค็มบักนัดครับ ผู้ขอเริ่มจากเมนูที่สำหรับผู้รู้สึกว่าสุดหินเลย นี่
ใช่
ยำคำใหญ่ไปไหมเนี่ย
ไม่ใหญ่หรอกเอาเลย
กลิ่นนี่หอมสมุนไพรมาก
หอมตะไคร้
ใช่เลยนะครับตะไคร้นำมาเลยนะครับ เดี๋ยวลองชิมดูนะฮะ
ค่ะ
<laughs> อร่อยเลยนะครับคุณผู้ชมมีเปรี้ยวด้วยนะ
เผ็ดไหมคะเผ็ดไหมคะ
เผ็ดแบบกำลังดีแม่
ไม่เค็มนะคะ
แต่เค็มนำนะแต่มีเปรี้ยวตามมาด้วย
ยำไม่เค็ม จ้ะ
เปรี้ยวจากสับปะรดที่เราหมักกันนี่แหละนะ
ค่ะค่ะ
แล้วหอมสมุนไพรไม่มีกลิ่นคาวปลากลิ่นอะไรเลย
ไม่มี
กินไม่ยากอย่างที่คิดนะฮะแล้วก็เป็นเมนูที่เหมาะมากที่จะเอามายำแต่มันจะมีเค็มนำหน่อยแต่จะมีเปรี้ยวปลายๆตามมาถ้าอยากมีเปรี้ยวเพิ่มก็บีบมะนาวได้เนาะ
ใช่จ้ะ ได้จ้ะ
กลิ่นไม่รุนแรงเลยแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวจากปลาด้วยทั้งๆที่เราไม่ได้ผ่านความร้อนอะไรเลยแต่ว่ากินง่ายกว่าที่คิดไว้มากเลยนะครับยำนี่
ใช่ ค่ะ
ผ่านเลยอร่อยมากให้นิ้วโป้งแบบที่แม่ชอบให้นิ้วโป้ง
<chuckles>
<laughs> อร่อยนะครับคุณผู้ชม
Amarin Tiwi.